คำพูดมันค่อนข้างตรงตัวนะกำลังใจก็คือเป็นกำลังหรือเป็นพลังของใจ ถ้าใจคุณมีพลังอะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะทำสิ่งต่างๆได้ดี หรือทำสิ่งดีๆต่อไปด้วย ทีนี้การหากำลังใจจากตัวเองอ่ะมันก็ทำได้สร้างได้เรื่อยๆเนาะโดยการเห็นคุณค่าของตัวเอง พยายามมองโลกในแง่ดี พวกนี้ก็จะสร้างพลังบวก ทบทบทบลงไปในจิตใจเราเพิ่มขึ้น แค่คำพูดบางทีก็แบบเป็นกำลังใจให้เราได้ละ จริงๆอันหลักอะมันต้องเป็นกำลังใจจากจากตัวเองอะเนาะเราจะไปหวังพึ่งคนอื่นตลอดมันก็คงคงจะไม่ใช่แหละอย่างเงี้ยแต่ก็นั่นแหละเพราะเราเป็นคน มันไม่แน่นอน บางช่วงเราก็กำลังใจดี บางช่วงกำลังใจเราก็ไม่มี ซึ่งณช่วงที่เราอ่อนแอตรงนั้นนะกำลังใจจากคนอื่นคำพูดปลอบโยนจากคนอื่นก็ยังอุ่นใจว่าเราไม่ได้อยู่ในโลกนี้คนเดียว ยังมีคนที่เข้าใจเรานะสังคมเรามันคืออยู่ในแค่ครอบครัว เพราะฉะนั้นครอบครัวแหละจะเป็นพื้นฐานในการสร้างกำลังใจที่ดีตั้งแต่เด็กให้โตขึ้นเนี่ยมันเหมือนเรามีมีพื้นฐานที่ที่แข็งแรงที่ดีอะเราก็จะสามารถเอาตรงนู้นไปส่งต่อให้กับคนอื่นได้อีกหมดกำลังใจในบางเรื่องเหมือนกัน คือตั้งแต่เป็นโควิดเนี่ยไม่สามารถร้องเพลงได้ แต่คิดว่าเดี๋ยวมันก็จะผ่านไป ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะผ่านแบบว่าเสียงมันจะกลับมา หรือมันจะเป็นอย่างนี้ตลอดไปแล้วเราก็จะปรับยอมรับกับสภาพได้เลยนะคะเป็นคนที่เชื่อว่าสิ่งไหนเกิดขึ้นสิ่งนั้นดีเสมอ ถ้าเรากลับไปคิดดูนะ ตอนที่เราเจอเหตุการณ์แบบนั้นนะมันมันก็แย่แหละ เราก็ไม่รู้มันมันจะก้าวข้ามผ่านมาได้ยังไง พอมันข้ามไปเราก็จะแบบขอบคุณมันอะไรอย่างเงี้ย อีกอันนึงที่คิดก็คือเราไม่ใช่คนเดียวที่แบบว่าทุกข์หรือหมดกำลังใจ มีคนที่แบบว่าแย่กว่าเราอีกเยอะ การที่อยู่ข้างๆเขา รับฟังเขา แบบแบบตั้งใจฟังจริงๆว่าปัญหาเขาคืออะไรอะเมื่อเขารู้สึกว่าเขามีความสำคัญกำลังใจเขาก็จะดีขึ้นละ ยังไม่ต้องพูดอะไรเลยสักคำพอเขาพูดจบปุ๊บเขาก็จะรู้สึกเขาได้แบบสื่อสารอะไรออกไป เขารู้สึกตัวเองมีค่า จริงๆก็คือเป็นเป็นส่วนหนึ่งที่ที่คุณโบอยากทำเพจขึ้นมาเนาะสิ่งที่เห็นปัญหาก็คือแบบมีแต่คนอยากพูดแต่ว่าไม่มีคนอยากฟัง แล้วเราก็คิดว่าเรามีความมั่นคงทางจิตใจระดับหนึ่งก็อยากเป็นคนที่แบบว่าให้กำลังใจสร้างพลังให้กับคนอื่นไปได้เรื่อยๆเพราะว่าถ้าเราแบบเพิ่มพลังกันคนละนิดคนละหน่อยอะเวลาคนอื่นทุกข์อ่ะฮะเราก็เป็นกำลังใจให้เขาในขณะเดียวกันเองถ้าวันที่เราทุกข์เราก็จะได้รับกำลังใจจากคนอื่นด้วยเหมือนกัน